อะไรตีกันตั้งนานยังไม่แตกเลย
นั่นพี่เจกวางแดง
จะเอาตัวไหน
เราอยู่ในแดง
หลอนเลยเจ๊ก หมดหลอน
เราอยู่ในแดง
ได้แล้ว
ทุกคนแป๊บหนึ่งแพทจะเอาตัวไหนเข้าคิวครับ สักครู่ครับ
โน้ตมาเปิดเพลงก่อนแล้วมึงโน้ตมาเปิดเพลงก่อนแล้วมึง มึงคิดผิดแล้วเข้าซ้ายเนี่ยมึงคิดผิดแล้วเข้าซ้ายเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
จะเข้าทางไหนวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
จะเข้าทางไหน
ซ้ายขวาหน้าหลังเต็มหมดซ้ายขวาหน้าหลังเต็มหมดเลย
ทำไมมันถึงตั้งคิวอะ
อย่าว่าแต่ซ้ายขวาเลยขยับยัง
ทั้ง EN
แต่ว่าแต่ขยับซ้ายขวาเลย เดินหน้าเดินไม่ได้เลย
ไม่มีพันมาอย่าไม่มีพัน
มี
โน้ต
โอ้โหแม่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะคีรัตต้องตั้งคี
ก็ตั้งดีขยันก็มาเล่นก็มีเพื่อนเพื่อนหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
รวมนะครับอย่าเพิ่งเข้ารวมนะครับ
ช่วงพักใจอยู่
อย่าให้เต้เต้
รวมเซฟรวมเซฟ
เกี่ยวอย่าเอาเข้าไปเกี่ยว
น้องสนใจเต้เต้ไหม
อะไร
โตนไว้มาเป็นโตนเลย KVM กันนะครับ ยืนร้อนก่อนครับ อย่าเพิ่งเข้าไปนะยืนร้อนก่อน แลนหน่อยฉี แลนพายุมาเลย
จับแล้วหน้า
เดินเข้าไปจะออกกันทำไมเนี่ยเดินออกกันบ้างดิ
เข้ามาเข้ามา
ไม่ได้
เดินเล่นเลยนิดเดียวเองจะไปเล่นทำไม
เข้าเลยเข้าเลยเทมาเลย
ติดอะไรเนี่ยติดแต่วะเนี่ย
สวย ยังไม่ตาย
เลยตอมรัวอยู่ตอมรัว
มาเลยมาเลย
ตายแล้วตายแล้ว
โซนมันหลุดเร็วๆ เบนรถไล่ตุ้ยหน่อย
แต่กันเดินไม่ออก
ลุงบากี้ครับ
ตามหลังเฮลเกต
ไปเลยตามไป
มาหลัง
โดน
ระวังสปายด้วย
ตายแล้ว
สปายตุยหลังนะ
แอดไปตีหินเลยไปหม่อนไปเลยครับ ฉีดพายุไว้ เฮ้ยหุ่นกระหลุดเอ้า
สปายตั้งตีหลังว่ะ
ไปอีกนะ 4-5 คนนะครับกำลังเข้าห้องหญิง
สปายตามหลัง
โอ้ยแม่งเพียบเลย KVM ข้างในห้องหิน
รูล่า2ตัวครับสปาย ตามหลังเก็บ ทำไมไม่ให้ A เดี๋ยวไม่ให้ B วะ
หินหมดยัง
ไม่รู้แต่ลุงเข้าไปติดประตู
เบนรถหน่อยครับ
ยูเซฟทำไรครับผมช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ
เติมกันเร็วๆดิ
PH นั่นก็มาอีก
หน้าบ้านไม่ต้องเล่นนะปล่อยรีบดันเข้ามา
ภาพมันกระตุก
ไหวไหมโน้ต
เข้ามายัง
ปิดหมดแล้วไงแต่ยังไม่ได้รีคอ
เข้าไปจับแล้วเนี่ย
รีบเมื่อกี้พ่อเล่นไง
เจ็บเตรียมนะ จับแล้ว
ปีกทองตีหินหน่อยแอดมาตีหินหน่อยปีกทอง
อะไรแตกวะ
เละ
แดงอ่ะ
กดรอยย่อ
ตีอะไร
โน้ต โอเค
เรียบร้อยเสร็จลุง
เบนเอบีรถหน่อย
ตั้งโซนเร็วเร็วเร็วเดินออกมา รีบเข้าธงยืนวง
เบนเลยที
หน้าฉัน ทำเป็นหัวเราะตาย
พายุเยอะเลยครับพายุ
เจ๊กเห็นไหมมันหัวเราะใส่อาชูล่า
เบนเอบีหน่อย
เราเก่งที่แคบเลยอ่ะ
รถที่ มองไม่เห็นมันโบมี
ดูไว้นะโตนอยู่ซ้าย มันมาทางซ้ายนะดูดีนะครับ
เห็นแล้วไถมาอยู่ไถมาอยู่
ไม่คือเราต้องบอกไว้ก่อนไง
โอ้มันตั้งยิงอยู่น่ะเห็น
สิครับ
เบนซ์รถหน่อย
ไปวางแดงแล้ว
หน้าบ้านเป็นไงบ้างครับมีคนดูไหม
โล่ง
โอเคครับ สปายหมดยังครับ
ยัง
ตั้ง พี่เจกแล้วเวลาพี่เจกอัดเสียงมันไม่มีเสียงคนลงไปด้วยเหรอ โอ้โห
มีจ้า
ได้อรรถรส
ท่านแพทมาตามผมมาเลยเข้าหน้าบ้าน
จับแล้วน้ำแพทมาเร็ว
อ้อมหลังมันไปอีก
น้ำแพทระเบิดอะไร
เหมือนอยู่แล้วเดิมเลย
เบน
ไม่ใช่ถ้าระเบิดอยู่ข้างหน้า มันยังไม่ถึงกลางดง
ไม่ถึงเหรอ
นายดันออกไหมเดี๋ยวตั้งอยู่นี้
ดันออกมา
ออกเลยครับ
ตั้งไว้ตรงแคบอ่ะ
ติดโคนตัวเองผีแลนโคนทิ้งหน่อย
ที่หินไม่ใครไปดูมันเนี่ย
เออไม่มีมายาไม่รู้ใครใครมีมายาไปดิ
มันเอาชาโดว์ไปตีแล้ว
ชาโด OF ครับ
มันเจกระเบิดได้นะเอาเปล่า มันแพ้ระเบิดได้ยังเนี่ยจับ
เอาได้
เฮ้ยชาโด OF เก็บให้หน่อย
บ้านนี่
กดลุ้นเจ็ก กดรอยย่อ
เดี๋ยวแล้วอันนี้มาควงทำไมตรงนี้นะ
ว่าแล้วทำไมกูโดนพ่น
เลือดแตกอะ
เราไม่มีบัง
เราเองก็สองคน
แต่ถ้า
เรื่องนี้จะเป็นความลับ เรื่องนี้จะเป็นความลับ
เรารู้กันทั้งกิลด์แล้ว
มันน่าจะเป็นความลับมากเลย
ลง YouTube
แต่ถ้า
ตุ้ยคาฟ้าอยู่ข้างหลังยังเปิดให้เลย
สักครู่
อีกข้าง โอเค
มีตัวนึงติดแข็งอยู่ เก็บทีครับ
อัพเทค2ทีแล้วนะ
กลับหมดแล้วนะไม่ยังตีเลย
แตกละแตกละแตกละไปแล้ว ยังเว้ยยังเว้ย
แตกแล้วครับแตกแล้วไปกลับ ไปหาหลังสอง
ฝากบอกทาฟอร์เมอร์ด้วยแล้วมันหล่อลื่นนะใส
ขอพรวินกลับเซไปเลยครับขอพร
เข้าวับพีทนะ
ลุงครับ
แป๊บแป๊บ
ไม่ได้
ค้าง
ตอมได้ตอมดีๆมันไกลไปหรือเปล่าเอาแค่ขอบพอ
ลดหน่อยเบนซ์ลดหน่อย
โอ้ย
แอดเข้าวับพัดนี่อย่าไปเข้าวับนู้น
นาทีครับ
ไม่ทันแล้วมั้งเอาแต่บ้านแข็ง
เดต้าในบ้าน
หนุ่ยลบหนุ่ย
โอ้โหโอ้โห มีตัวหลุดมีตัวหลุด ป้าตะกี้ตายยังครับ
ลุงบากิด้วยครับ
User in your channel
ห้อง
โดนต่อยใครไม่ตายเลย
ข้างนอกข้างบน
นาทีเดียว วอลวันนี้คุ้มค่า
อีกนาทีหนึ่ง
นี่มันวันนี้วอมันมาก
ได้
5 วิ
ทุกคนไหลออกมา เดินออกมาเลยเดินตามผมมาเลย ไม่ทัน
แล้วมาแล้ว กลับ
แอดเข้า
โอ้เสียได้วะ
กลับเซฟครับ
จะได้หาหลังสองไม่ได้ใช่ไหมแพท
วาร์ปวาร์ป